สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายงามเด้อครับเด้ออยู่ที่หนองบัวลำพูเด้อครับเด้อถนอมการยางหรือมอมอวังหมื่นอยู่หนองบัวลำพูนะครับบ้านวังหมื่นนะครับเด้อหมองสามแยกนี่นะครับผู้ใดสนใจก็สิพาไปเบิ้งนะครับผมเมื่อนี้เราเปิดหลายตัวครับผมมีแต่ราคาเด็ดๆถืกแน่งะก็มีราคาสูงกันครับผมราคากะบางคนมักควายงามเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมน้ำกันเลยครับผม
เออครับบ้านขาม
สวัสดี
ธาตุมันธาตุ
สวัสดีครับผม
ครับ
พอซื้อมาจากไหนเนาะครับผม
คือว่าพ่อน้อย
พอน้อยครับอยู่บ้านเด็กครับนี่
มันธาตุพันเท่าครับ
บ้านท่านนะครับควายควายอยู่ใส่ครับนี่อยู่บางเมือนนี่เนาะ
บางเมือน
วัดหมื่นครับ
เลี้ยงบางเมือน
บ้านมอบางเมือนครับผมโอ้ควายแม่นี่แม่เป็นสายเลือดเด็กครับผม
เพชรอุดร
สายเลือดเพชรอุดรโอ้ยขอตันดีเลยครับตัวนี้สายเลือดเพชรอุดรนะครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องตาเป็นเป็นควายแม่สาวหรือว่าจังไดครับนี่
แม่สาวแม่สาว
ควายแม่สาวเบื้องตาเบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับเด้อเบื้องอ่องครับผมอ่องแตกครับผมแข้งขาเล็บสวยเอิกบักเผาไงหน้าตาดีครับสวยนี่แหละครับผมตัวประคอคอไปเข็งเป็นสายเลือดเพชรอุดร
ท้องแรก
เบื้องท้องไงครับผม
ท้องแรก
เดี๋ยวท้องแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิ้งบันท้ายกันครับเด้อผู้ใดสนใจนะครับควายแม่สาวเด้อครับเด้อท้องแรกครับผมควายตัวนี้ท้องได้จากเดือนแล้วครับ
แปดเดือนกว่า
แปดเดือนกว่าทับกับตัวใดครับเบิ้งใบนะครับเจ้าเพิ่มโชคครับผมเบิ้งเบิ้งหลายทับครับหันหันหมุนมาอีกครั้งหนึงครับผมหมุนเออนี่ครับโอ้ท้องได้แปดเดือนกว่าแล้วครับผมใหญ่ควายตัวนี้สูงประมาณร้อย
สี่สิบสองบวก
สี่สิบสองบวกนะครับเนาะ
เอาละเม็ดมาด้วยเลย
ครับผมวัดเรียบร้อยแล้วครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ
ร้อยสี่สิบสองบวก
เบิ้งด้านหลังครับเบิ้งด้านหลังไปก่อนนั่นแหละครับผมแม่นี่ซื้อว่าจังไดครับผม
แม่ชื่อน้ำเพชรน้ำเพชร
ซื้อว่าน้ำเพชรนะครับ
ครับ
ตัวที่หนึ่งนี่คือซื้อว่าน้ำเพชรนะครับเด้อสายเลือดเพชรอุดรทับกับเพิ่มโชคเบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับควายแม่สาวควายตัวนี้ได้จากปีแล้วครับประมาณ
ได้สามปีแล้ว
สามปี
สองปีเรื่องสามปีแล้ว
เข้าสามปีเนาะครับเนาะ
เออฟันฟัน
นี่ครับผม
สองคู่ไอ้ฟันหนึ่งคู่
สายเลือด ฟันหนึ่งคู่ครับผมสายเลือดเพชรอุดร
เกือบจะสามปีแล้ว
ตาแต้มแก้มจำ
สองปีกว่า
ตาแต้มแก้มจำสวยเบื้องคักๆครับผมสายเลือดเพชรอุดรครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
สี่สองห้าห้า
สี่สองห้าห้าแม่นี่สิเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ห้าแสนครับ
ห้าแสน ราคาห้าแสนนะครับเด้อ แม่น้ำเพชรครับผมเป็นลูกสายเป็นลูกของสายเลือดเพชรอุดร
แม่สาวเลย
แม่สาวเด้อครับท้องแรกครับผมมาเบิ้งตัวแท้ได้เด้อครับเด้อ
สูงร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
ร้อยสี่สิบสองบวก
เบิ้งหน้าเบิ้งตาเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจ
เสื้อเสื้อ
ควายงามเด้อครับเด้อ เบิ้งเล็บครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อครับเด้อ จังได๋ก็กิ่งกลางมาหาเราได้ครับผมมีอีกบ่พี่มีอีกบ่
นี่นี่
ครับผมโอเคครับอันแม่น้ำเพชรนี่เอาเข้าคอกเด้อครับ เบื้องด้านหลังนะครับเด้อโอ้งามครับว่ะ ค่อยๆย่างยี่ละเบื้องหน้าเบื้องตานี่นะครับ เมื่อเบื้องตัวแท้ได้ครับผม นี่ดิเขาตัวตัวตัวนี้เป็นตัวที่สองนะพี่เนาะ
ครับครับผม
ตัวนี้เป็นตัวที่สองเป็นลูกตัวใดพี่ ลูกบิ๊กอุทัย
ลูกพี่อุทัย
นี่ครับผมท้องได้จากเดือนแล้วครับผม
ท้องได้หาเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนครับผมทับกับพ่อได้ครับผม
แก้วฟ้าครับ
ดูแก้วฟ้านะครับนะเบิ้งพอจะเบิ้งหมุนนะ นี่คือแก้วฟ้าครับมีใบรับรองความครับผม มีหมอ เบอร์ทุกอย่างเลยครับเด้อ ทับแก้วฟ้าควายตัวนี้อายุได้จากปีแล้วพี่
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
สองปีเจ็ดเดือน
สองปีเจ็ดเดือนเบื้องหน้าเบื้องตาลูกบิ๊กอุทัยครับผม หน้าตาสวยดีครับยืนเชิดงาม อ่องแตกครับผม เล็บแข้งเล็บขาควายตัวนี้สูงประมาณร้อยเท่าไหร่เหรอ
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามเบื้องหน้าตาดีเด้อครับเด้อ
แม่สาว
แม่สาวครับผมแม่สาวเบิ้งครับ ยาวดีครับผู้ใดต้องการสิเพชรแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ในคุ้มฝั่ง คุ้มฝูงเนาะครับเนาะ
หนางามเลย
เบื้องหน้าหางตาเลยครับเด้อ คอใหญ่ดี เดี๋ยวเบื้องหางครับผมหางยาวดีครับผมหางยาวดี เบื้องครับผม หางสวยยาว ตัวนี้จะเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
ห้าแสนครับ
ห้าแสน
เบื้องหน้าเบื้องหน้าหนางามเลยประกวดได้ได้หนา
เออเบิ้งครับเบิ้งนี่นะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาเลยครับเด้อ ผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฝูงโอ้ไปเป็นแม่บล็อกครับผมแม่บล็อก สายเลือด บิ๊กอุทัย
ไว้แก้วฟ้า
ทับแก้วฟ้ามีใบมีหลอดบ่ครับ มีใบมีหลอดรับรองบทตัวอย่างนะครับเด้อขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะพี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
สี่สองห้าห้า
สี่สองห้าห้าครับผู้ใดสนใจก็อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยครับเด้อ ควายอยู่นี่ครับผมสามแยกมอวังหมื่นนี่ครับ ครับผมมีอีกบ่พี่
นี่อยู่ครับ
ครับผมโอเคครับผม นี่นะครับเด้อตัวนี้ตัวที่สอง ครับผม นี่ตัวนี้คือตัวที่สามเด้อครับเด้อโอ้
แม่สายบัวนี่นะ
แม่สาย
แม่นี่ซื้อมาจากไหนครับนี่
สายบัว
แม่สายบัว ท้องได้จากเดือนอะไรพี่
สองเมษา
โอ้ผสมเดือนเมษาเนาะพี่เนาะ
สองเมษา
สองเมษาครับผมเบิ้ง
ห้าเดือนกว่าแล้ว
ห้าเดือนกว่า ควายตัวนี้สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ถึงร้อยสามสิบเท่าไหร่ สาม
เกือบร้อยสี่สิบ
สามเจ็ดสามแปดนี่นะพี่ประมาณนี่นะ
ได้อยู่
อืม
ร้อยสี่สิบ
ครับเขาก็เว้าตามไว้แหละบ่เป็นอย่างไรพี่ เออเพื่อความสบายใจ
ร้อยสี่สิบอยู่
อืม ตัวนี้เป็นสายเลือดเลยครับผม
ปานสุรินทร์
สายเลือดปานสุรินทร์เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับ เด้อ หน้าตาดีครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ
ข้ามแล้ว
ท้องประมาณห้าเดือนเนาะ
ครับหาเดือนกว่า
ทับกับตัวใดก็เฮ้อ
สร้างสกล
สางสกลนี่ครับผมมีใบพร้อม
ครับ
เพราะว่าตัวนี้คมตัว ครับผมโอเคครับผมราคาตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พี่
แสนหกหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับเนาะ เป็นสายเลือดปานสุรินทร์ ซื้อว่าแม่ใบบัวตัวที่สาม ได้ลูกตัวที่ไหนแล้วเนี่ย
ห้องตัวที่สี่เนี่ยครับ
ตัวที่สี่ขาท้องเนาะ อ่าโอเคครับพี่ หู้บ่พี่เลี้ยงง่ายบ่ครับนี่
หูหูตัวนี้หูให้ลูกงามครับ
หู้เลี้ยงง่ายครับผมเชื่องเด้อครับเด้อ ตัวน่ะเบื้องด้านหลังดูครับ นี่เด้อครับเด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สี่ครับผม
ไอ้แดงอมตะ ลูกซูโม่ตัวนี้
ครับผม
แม่สาว
ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับพี่
ซูโม่
ลูกซูโม่ครับผม ท้องได้จากเดือนแล้วครับผม
ได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ
เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อสี่เดือนกว่าเป็นควายแม่นางแม่สาวนะครับเนาะ ควายตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสี่สิบ สามเก้าบวก
สามแปดสามเก้าบวกนี่เนาะ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
อืม นี่ครับเบิ้ง ผสมพ่อได้ก็ไปพี่
แดงอมตะครับ
แดงอมตะ
เขาใหญ่
พอพันธุ์อยู่ใส่
อยู่โดนัทฟาร์ม
โดนัทฟาร์ม เบื้องหน้าตาด้วยครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำอ่องแตกดีครับผมเป็นลูกซูโม่
สมเขาใหญ่ตัวนี้เขาใหญ่
เป็นควายแม่สาวนะครับเนาะสายเลือดดีเด้อลูกซูโม่เด้อครับเด้อพี่ขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
สี่สองห้าห้า
สี่สองห้าห้านะครับเด้อ แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่พี่
ตัวตัวนี้ แสนหกหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองได้บ่ครับราคาควายนี่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะครับเนาะครับผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางมาหาพี่แล้วได้เด้อครับเด้อ
พร้อมครับ
นี่แหละครับผมท้องไงอ้วนสมบูรณ์เลี้ยงง่ายบ่พี่
ครับ
เลี้ยงง่ายเชื่องครับผม สนใจจังใดกลับมาหาเราได้เด้อครับบ้านวังหมื่นมอวังหมื่นทางสามแยกนี่แหละครับมองลานยางเด้อครับเด้อ จังใดก็กิ้งกลางมาหาเราได้ครับผมเบื้องบรรทัดลูกซูโม่ นี่นะครับผู้ใดอยากไปพัฒนาสาย
เขาใหญ่คือลุงเพชรนี่พร้อมเขาใหญ่
สายเลือดดีนะครับเนาะ
เออครับเขาใหญ่คือลุงเพชรนี่
เขาเขาไงบ่ครับสายเขาเต
สายเขาใหญ่
เขาไงก็ยังลุงเพชร
ครับ
ครับ
ผมตัวนี้
นี่แหละครับผมพ้นบ่มีใบนะครับเด้อพ้นผสมตัว
อยู่โดนัทฟาร์ม
อยู่โดนัทฟาร์มอุดรธานี
สกลสกล
โพสอยู่สกลนครบ่ครับ
ครับผม
ครับผม
อำเภอพันนา
โอเคครับผมมีอีกบ่ครับพี่
นี่ครับ
ครับผม มีแม่หมันบนตัวตัวด้วยครับอยู่นี่ นี่แหละครับผมบรรยากาศคอกเราก็เฮ็ดอย่างดีเนาะครับเนาะกันยุงได้สบายเด้อครับเด้อผู้ใดจังใดก็มาเรียนมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วเด้อครับ ผู้ใดที่มองหาควายแม่พันธุ์จะไปคุ้มไปเข้าคอกไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่นะครับ
ไทยซื้อมาตูไทย
ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่อุทัยเนาะครับเนาะ
ครับเขามาขายให้
ได้ลูกตัวที่ใดแล้วครับ
ได้ลูกตัวที่สี่ครับได้สี่ตัวละ
สูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้าได้เอามึงมาเอาตลับเม็ดมาวัดดูตลับเม็ดตลับเม็ดตัวนี้ยังไม่ได้วัด
นี่นะครับเด้อร้อยร้อยเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบสองสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองนะครับเด้อวัดแล้วครับผมเบิ่งแล้วครับยาวดีเด้อครับเด้อยาวดีเบิ่งหางครับผมนี่นะครับผมควายแม่นี่ตอนนี้ท้องบ่ก็ครับผม
สมได้สองรอบละแต่ยังไม่ได้ตรวจ
ผสมตัวใดครับ
ผสมบักเป๋าลูกบักปัง
ขมตัวป่ะครับ
เอาคมตัวบักเป๋า
ขมตัวนะครับซื้อว่าเป่าเด้อพอพันลูกปังแปดริ้วเนาะครับเนาะ
สมตัวลูกลูกบักปัง
ยาวดี โอ้ครับผมแม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่พี่
แสนห้าพัน
หนึ่งแสนห้าพัน
เออแต่รถได้อยู่ตัว
เราก็รูดได้ตัวร่องได้
มาแม่นห้าหมื่นเนาะห้าพันนาะครับเนาะ
ห้าพัน
หนึ่งแสนห้าพันนะครับผมนี่แหละครับผมเป็นสายเลือดเดียวเกาะ
อุทัยครับตัวนี้
มาตั้งแต่อุทัยธานีบ่ครับ
ครับผม
เมืองหนาเมืองตากเขาเงา
ซื้อคนมา ซื้อเขามาตัวนี้
เขาซื้อเขามาเขาเงาดีนะครับเด้อผสมสองรอบแล้วผ่านสองรอบแล้วหลังบ่ทันได้ตรวจท้อง
ครับ
จังไดก็มาเบิ่งเอาครับผม
สมตัว
เรียบแข้งเรียบขาดีเด้อครับเด้อครับผมเฮ็ดเป็นแม่บล็อกได้สบายเลยครับผมเบิ่งด้านหลังเด้อครับยาวหางยาวลูกตัวที่เด็กอ่ะ
ซีซีครับนี่
ตัวที่สี่ผ้าทองนะครับเนาะหนึ่งแสนห้าพันนะพี่เนาะครับผมโอเคครับผมมีอีกบ่พี่
นี่ นี่อยู่ครับ
แม่นี่ซื้อบ้านเลยก่อนแม่เนี่ย
แม่ซื้อว่าเป๊ปซี่
ฮะ
เป๊ปซี่ซื้อเป๊ปซี่
เป๊ปซี่บ่าวโจนึกว่ามันว่าขันสีเป๊ปซี่ว่าซั่น <laughs> มีอีกบ่ครับนี่
นี่อยู่คอยแค่
ครับผมโอเค
หกสิบห้า
นี่เด้อครับเด้อครับผม ตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้าครับผมเดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมลูกแก้วฟ้า
ได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วนี่
ได้จักเดือนแล้วพี่
แปดเดือน
แปดเดือนแปดเดือนเหรอแปดเดือน
เออมีใบพร้อมป่ะพี่
นี่นะ
หันมาทางพี่ครับหันมาทางพี่หันมาทางพี่ครับเออลูกแก้วฟ้าครับผมมีใบพร้อมมีหลอดพร้อมไหมครับ นี่เพราะว่าของแท้ครับหันมาทางนั้นนี่นะครับผมเบื้องหน้าตาผู้ใดต้องการที่ควายเผือกนะครับนะไปพอพันพอพันนะครับเด้อลูกแก้วฟ้าครับผมควายตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละลูกแก้วฟ้าครับผมเบิ้งบั้นท้ายครับผมเบิ้งบั้นท้าย
กิน
มีใบมีหลอดรับรองพร้อมทุกอย่างลูกแก้วฟ้า ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้า ต่อรองได้จากน้อยบอ
ได้ได้
ต่อรองได้อยู่ด้วยครับเด้อโอ้ยเบิ่งเด้อครับไงงามดีอยู่ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาหาเราได้นะครับขอเบอร์โทรศัพท์อีกหน่อยพี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
สี่สองห้าห้า
สี่สองห้าห้า ยุทธนอมกันอย่างนี้เนาะครับเนาะ สนใจจังใดก็กิ่งกลางมาหาพี่แล้วได้เบิ้งเด้อครับ เบิ้งหางบันท้ายเด้อครับผู้ใดสนใจควายเผือกนะครับราคา
ร้อนปอด
หกหมื่นห้าพัน บาทลูกแก้วฟ้ามีใบรับรองพร้อมทุกอย่างครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตายครับโอ้ยเลี้ยงง่ายบ่พี่นี่
ง่ายครับกินหัวอาหารแล้วนี่
สะอาดครับผมมาเบิ้งตัวแท้ได้เลยครับเด้อ
ร้อนปอด
แมนครับผมสิว่าแต่เบาจู่ย่องย่องบ่แมนนะครับเด้องามก็คืองามครับผม โอเคครับพี่มีอีกบ่ครับผม
นี่อยู่ครับ
โอเคครับผม โอ้เออบักพร้าวไงนะครับเพื่อนหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวยังบ่ผ่านผมได้สามหมื่นนี่นะ สมดาวอุดร
เบิ้งของแปลกเด้อครับ เบิ้งของแปลกครับผม
สมได้สี่หมื่นนี่บ่ยาย
ผสมได้ ผสมวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับเด้อทับกับทับกับดาวอุดรของเสียกิจกุดจับนะครับ
ได้สี่วันนี่
ได้สี่มือแล้วครับผม
ยังบ่ผ่าน
ยังบ่ทันได้ผ่านนะครับผู้ใดสนใจนะครับผม ควายตัวนี้เป็นลูกเล่าสายเลือดมาแต่ใส่นี่คือเป็นแปลกๆแบบนี้ครับ
บ่มีควายบ้านๆนี่แหละครับ
ควายบ้านๆนะครับเนาะอ๋อแต่ว่าทับดาวอุดรนะครับเด้อ
เออหนังมันหนาซื้อ
ของเสียกิจครับผมดาวอุดรของเสียกิจ
ไปสมพ่อพันธุ์น้ำเสียกิจ
ครับผม
งามควายเพิ่น
ขุดจับครับผมพอพันดาวอุดร กำลังโด่งดังครับช่วงนี้ครับสวยดาวอุดร
โอ้ยงามครับ ควายพ่อกิจ
ตัวนี้ได้ลูกตัวที่ไหนครับผม
มันได้ลูกสามตัวแล้วแต่ว่าไป
ลูกสามตัวลูกสี่ขาท้องนี่เนาะถ้าติดเนาะถ้าติด
เออไปสมน้ำพ่อกิจ ยังยังทับตัวยังบ่ทันได้พาน
เออขมตัวเด้อครับเด้อบ่ทันได้ว่าติดเด้อครับผู้ใดสนใจก็ แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่พี่
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ยาย
นี่ครับผมควายตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พี่
ร้อยสามแปด
เออร้อยสามแปดบวกเนาะครับเนาะ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
แสนหาครับ
หนึ่งแสน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท จังใดก็กิ่งกลางมหาลัยเด้อ ผู้ใดมักของแปลกครับสไตล์เขา เขาขวมหลวงครับง่วมหลวงเด้อครับเด้อ
แล้วลูกบ่งอมเลย
ครับผม
ลูกงามเลย
งามดีครับผมสนใจจังใดก็กิ่งกลางมหาลัยได้เลยครับผม
สองแสนแปดเลย ลูกมันขายสองแสนแปดหมดเลย
ครับผมโอเคครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ทับกับดาวอุดร
ไปซี่มือแล้วครับ
เบิดไปครับผม ดีควายแคะเด้อครับเด้อควายแคะครับผม เดี๋ยวไปสอบถามเบิ่งครับ
อาบน้ำให้แล้วกับเพื่อนคือเก่ามัน
เอา
ผู้เข้าได้ไหม
ควายแคะครับผม
ได้เกือบสี่ปีเลยได้นี่
เกือบสี่ปีเอาคุบเข้าได้บ่เอาทดสอบดู
หวัดดีได้อยู่ เอาหวัดดี
บัดดีลูกหลานบัดดีลูก
หวัดดีหวัดดี หวัดดีเอ
เอ อ
อ
เห็นบอกว่าดี
หวัดดี
โอ
กับเป็น
ครับ
้ โอ้สายเลือดได้เนาะนี่ครับควายแคะครับควายแคะตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ด้วยครับเด้อเอายกขึ้น
เอา
เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นลุกขึ้น
ปล่อยปล่อยเสื้อเพื่อนเออ
เออครับผม แสดงว่าเพื่อนสอนมันนะเออเอาอยากย่างอยู่เลยนะครับเออ
เอาละ
เดี๋ยวผู้เข้าหน่อยเดี๋ยวกันได้สอน
ภูเขา
ควายแคะเด้อครับเด้อ มีซื้อบ่ครับตัวนี้
ซื้ออยู่ครับ
ซื้อมาจังได
ซื้อมันบักไงครับ
มา มาซื้อไงมาเบิ่งด้วยล่ะครับโอ้ยแต่ว่าจับโอ้ยครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเนี่ยควายแคะครับผม
หวัดดีโอ้ยหวัดดี
คืออยากออกกล้อง
ซื้อว่าบักไงครับ
แต่น้อย
ยัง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 
เอาเดี๋ยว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 
เอาย่างลูกย่างย่าง
ย่างสู้ด้วยลูกเออ
มอบมอบ เออ
นั่นล่ะครับโอ
มอบเออ้
ไป
ควายได้จักปีแล้วก็ครับ
สามปีกว่าเกือบสี่ปีแล้วครับ
สามปีกับสี่ปี สูงเท่าไหร่ครับนี่ฮะ วัดเบิ่งจากบาทบ่
ตอนรับ ตอนรับเม็ดมาวัดดู พวกเขาลูกเอาเยืนอยู่
ยืนขึ้นลูกยืน
เอาลูกหลาวัดจากบาทด้วยลูก
มายืนขึ้นยืนขึ้น ยืนกันวัดวัดกัน
วัดก่อนลูกวัดก่อนเท่าไหร่กาด้วยล่ะ
ขึ้นขึ้นเออ เก้าสิบเซน
โอ้เก้าสิบเซนครับผม ควายสามปีกว่าเนาะ
ร้อยเจ็ด เกือบสี่ปีแล้วเนี่ย
เกือบเกือบสี่ปีครับผมเบิ่งด้วยล่ะตัวผู้ครับตัวผู้ ซื้อว่าไงครับผมซื้อว่าไงควายตัวนี้ซื้อว่าไงซื้อว่าไง
ใหญ่สกล
ใหญ่สกล
ตัวนี้ซื้อว่าไงสกลครับผม สูงเก้าสิบเซน สิเปิดราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เปิดไว้ หกหมื่น
หกหมื่นเนาะครับเนาะ เป็น
ต่อรองได้อยู่
เป็นควายแค่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางมาหาเราได้ครับผม สูงเก้าสิบเซนครับผม นี่นะครับบรรยากาศคอกแล้วครับผม เบิดสุดโตแล้วครับ จังใดกับกิ่งกลางมาหาเราได้เด้อครับเด้อ มอวังหมื่นครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาหาเราได้ กระสั้นกับเท่านี้นะครับเนาะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้ติดตามครับผม สวัสดีครับ